ในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมาข่าวลือเรื่องการที่ประเทศไทยจะได้รับเครื่องบินขับไล่รุ่นที่ล้ำสมัยที่สุดในโลกอย่าง F-35 จากสหรัฐอเมริกากลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในสังคมไทย ไม่ว่าจะในวงการทหารนักวิเคราะห์หรือแม้แต่ประชาชนทั่วไปที่สนใจเรื่องความมั่นคงข่าวลือที่บอกว่าสหรัฐกำลังจะให้ประเทศไทยถึง 10 ลำทำให้หลายคนตื่นเต้นบางคนเชื่อว่ามันคือความจริงที่กำลังจะเกิดขึ้น ขณะที่บางฝ่ายกลับตั้งคำถามว่าข่าวนี้อาจเป็นเพียงการสร้างกระแสหรือการเข้าใจผิด แล้วความจริงคืออะไรเราจะมาค่อยๆแกะรอยเรื่องนี้กันอย่างละเอียด ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะว่า F-35 Lightning II เป็นโครงการเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ที่มีความซับซ้อนและมีเทคโนโลยีที่ถือว่าล้ำหน้าที่สุดในโลกขณะนี้ มันสามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการโจมตีทางอากาศ การสอดแนม การปฏิบัติการลับ และยังมีความสามารถในการหลบเลี่ยงเรดาร์ ทำให้เป็นที่ต้องการของหลายประเทศทั่วโลกแต่การที่ประเทศหนึ่งจะได้มาครอบครองนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะมีทั้งข้อจำกัดด้านงบประมาณ ข้อจำกัดด้านนโยบาย และที่สำคัญที่สุดคือเงื่อนไขทางการเมืองระหว่างประเทศ สำหรับประเทศไทยเองเดิมทีเคยมีการพูดถึงความสนใจที่จะซื้อ F-35 จากสหรัฐมาแล้ว โดยกองทัพอากาศไทยเคยแสดงเจตจำนงว่าจะจัดหาเพื่อทดแทนฝูงบิน F-16A B ที่ใช้งานมานานและใกล้หมดอายุการใช้งาน แต่เมื่อเข้าสู่ขั้นตอนการเจรจาในความเป็นจริงกลับพบว่ามีอุปสรรคหลายด้านทั้งด้านราคาด้านข้อกำหนดการถ่ายทอดเทคโนโลยี รวมถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่สหรัฐจะต้องพิจารณาอย่างถี่ถ้วนก่อนอนุมัติให้ไทยสามารถจัดหาได้ ข่าวลือที่บอกว่าสหรัฐจะให้ไทย 10 ลำนั้นหากมองตามความเป็นจริงถือว่าเป็นเรื่องที่น่าตั้งข้อสงสัยอย่างมากเพราะสหรัฐแทบไม่เคยให้ F-35 ฟรีกับชาติใดแม้แต่ประเทศพันธมิตรใกล้ชิดอย่างญี่ปุ่น อิสราเอลหรือเกาหลีใต้ก็ต้องซื้อในราคาที่สูงลิ่วทั้งสิ้น การได้มาแบบให้เปล่าจึงเป็นสิ่งที่แทบจะเป็นไปไม่ได้ อย่างไรก็ตามสิ่งที่อาจเกิดขึ้นคือการที่สหรัฐอาจเสนอความช่วยเหลือบางรูปแบบเช่นการให้สินเชื่อการลดราคาการเสนอแพ็กเกจฝึกอบรมหรือแม้แต่การแลกเปลี่ยนผลประโยชน์ทางการเมืองเพื่อจูงใจให้ไทยขยับเข้ามาใกล้กับสหรัฐมากยิ่งขึ้น ในมิติทางการเมืองระหว่างประเทศ สหรัฐกำลังเผชิญกับการแข่งขันอย่างเข้มข้นในภูมิภาคอินโดแปซิฟิก โดยเฉพาะการเติบโตของอิทธิพลจีน ประเทศไทยในฐานะชาติพันธมิตรเก่าแก่ของสหรัฐในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ไม่น้อย การที่สหรัฐอาจแสดงท่าทีสนับสนุนไทยด้วยการเปิดโอกาสให้จัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูงอย่าง F-35 อาจเป็นสัญญาณว่าวอชิงตันต้องการกระชับความสัมพันธ์กับไทยให้แน่นแฟ้นขึ้น ท่ามกลางการขยายอิทธิพลของปักกิ่ง แต่อีกด้านหนึ่งไทยเองก็ต้องคำนึงถึงข้อจำกัดด้านงบประมาณ เศรษฐกิจไทยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัย ทั้งโรคระบาดเศรษฐกิจโลกที่ผันผวนและความจำเป็นด้านการใช้จ่ายภายในประเทศ ทำให้เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสังคมมักตั้งคำถามว่า ไทยควรจะลงทุนมหาศาลเพื่อซื้อ F-35 จริงหรือไม่เพราะค่าใช้จ่ายไม่ได้หยุดอยู่แค่ราคาตัวเครื่องบิน แต่ยังรวมไปถึงการบำรุงรักษา การฝึกนักบิน การสร้างระบบสนับสนุน และการปรับโครงสร้างพื้นฐานของกองทัพอากาศเพื่อรองรับเทคโนโลยีใหม่ หากเรามาดูราคาคร่าวๆของ F-35 หนึ่งลำจะอยู่ที่ประมาณ 80-100 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 3,000 ถึง 3,500 ล้านบาทไทยดังนั้นการได้มา 10 ลำจะมีมูลค่าไม่ต่ำกว่า 30,000 ล้านบาท และนี่ยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆอีกหลายหมื่นล้านบาทตลอดอายุการใช้งาน คำถามคือไทยมีความพร้อมที่จะรับภาระนี้จริงหรือไม่ นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่อง ความพร้อมด้านเทคโนโลยี ของไทยเพราะ F-35 ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่มันคือระบบการรบที่ซับซ้อน ซึ่งต้องการโครงสร้างพื้นฐานด้านไอที การสื่อสารและระบบเรดาร์ที่สอดคล้องกับมาตรฐานของสหรัฐ การที่ไทยจะใช้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ จึงต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมจำนวนมาก ไม่ใช่แค่ซื้อมาแล้วบินได้ทันที อีกหนึ่งจุดที่ทำให้ข่าวลือเรื่องสหรัฐจะให้ไทย 10 ลำดูน่าสงสัย คือท่าทีของสหรัฐในช่วงที่ผ่านมา เมื่อไทยเคยยื่นความประสงค์ในการซื้อ F-35 จริง สหรัฐกลับตอบกลับด้วยความระมัดระวัง โดยมีรายงานว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐไม่มั่นใจว่าไทยมีความพร้อมเพียงพอที่จะใช้และดูแลเครื่องบินรุ่นนี้ และยังมีข้อกังวลทางการเมืองเช่นการถ่วงดุลความสัมพันธ์กับจีนและสถานการณ์การเมืองภายในของไทยเอง สิ่งเหล่านี้ทำให้หลายฝ่ายเชื่อว่าสหรัฐอาจยังไม่อนุมัติการขาย F-35 ให้ไทยในเร็ววัน แต่ในมุมกลับข่าวลืออาจมีต้นตอมาจากการที่สหรัฐเปิดประตูบางส่วน เช่นการอนุญาตให้ไทยเข้าถึงการฝึกอบรม การร่วมซ้อมรบและอาจเปิดช่องให้จัดหาอาวุธรุ่นที่รองลงมาอย่าง F-16V หรือ F-15EX ที่ถือว่ามีสมรรถนะสูงมากเช่นกัน แม้จะไม่ใช่ยุคที่ 5 แบบ F-35 แต่ก็เพียงพอในการรักษาสมดุลทางอากาศในภูมิภาค สิ่งที่น่าสนใจอีกประการคือบทบาทของข่าวลือในเชิงการเมืองภายในประเทศ เพราะการพูดถึง F-35 มักถูกใช้เป็นเครื่องมือในการสร้างภาพลักษณ์ให้กับกองทัพหรือรัฐบาล ว่าไทยกำลังจะก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ด้านความมั่นคง การสร้างความภาคภูมิใจและความรู้สึกมั่นใจให้กับประชาชน แม้ในความจริงจะยังไม่มีการอนุมัติใดๆอย่างเป็นทางการก็ตาม หลายประเทศในเอเชียก็เคยเผชิญสถานการณ์คล้ายกัน เช่นสิงคโปร์ที่ประกาศจะจัดหา F-35 แต่ในช่วงแรกก็ได้รับเพียงจำนวนน้อยเพื่อทดลองใช้และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานก่อนจะขยายต่อไป เกาหลีใต้เองก็ต้องผ่านกระบวนการพิจารณาที่ซับซ้อนกว่าจะได้มา ขณะที่อิสราเอลแม้จะใกล้ชิดกับสหรัฐที่สุด ก็ยังต้องซื้อไม่เคยได้มาฟรีดังนั้นหากบอกว่าสหรัฐจะให้ไทยถึง 10 ลำจึงเป็นเรื่องที่เกินจริงไปมาก อย่างไรก็ตามไทยยังมีจุดแข็งที่อาจทำให้การจัดหา F-35 ในอนาคตไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ เพราะไทยเป็นพันธมิตรสนธิสัญญาเก่าแก่กับสหรัฐ และมีการซ้อมรบ คอบราโก ที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคเป็นหลักฐานสำคัญของความร่วมมือทางทหาร หากสหรัฐต้องการเสริมบทบาทในภูมิภาคนี้ การให้ไทยเข้าถึงเทคโนโลยีบางอย่างอาจกลายเป็นไปได้ แต่คงไม่ใช่การให้แบบฟรีๆและในจำนวนมากทันที เมื่อเรามองในภาพรวมข่าวลือเรื่องสหรัฐจะให้ไทย F-35 จำนวน 10 ลำควรถูกวิเคราะห์อย่างระมัดระวัง เพราะมันสะท้อนถึงทั้งความคาดหวังของสังคมไทย และความจริงทางการเมืองโลกที่ซับซ้อน ความจริงอาจไม่ได้อยู่ที่ ให้ แต่เป็นการเปิดโอกาส หรือเจรจา เพื่อปูทางสู่อนาคตมากกว่า สำหรับกองทัพอากาศไทยเองคงต้องประเมินอย่างถี่ถ้วนถึงความจำเป็นเชิงยุทธศาสตร์ในอนาคต หากมองในแง่การป้องกันประเทศการมีเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 ย่อมสร้างศักยภาพที่เหนือกว่าแต่หากพิจารณาจากงบประมาณและสภาพสังคมเศรษฐกิจ การเลือกอาวุธที่เหมาะสมและคุ้มค่าที่สุดอาจเป็นสิ่งที่สมดุลมากกว่า ท้ายที่สุดสิ่งที่ประชาชนควรเข้าใจคือข่าวลือมักถูกขยายเกินจริงเพื่อสร้างความตื่นเต้น การจะเชื่อหรือไม่จึงต้องใช้เหตุผลและมองจากหลายด้าน ความจริงในวันนี้คือสหรัฐยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะให้ไทยเครื่องบิน F-35 ใดๆทั้งสิ้นไทยเองยังอยู่ในขั้นตอนขอองค์การสำรวจทางเลือก และการตัดสินใจครั้งใหญ่ยังอยู่ข้างหน้า สิ่งที่เราทำได้คือเฝ้าติดตามและวิเคราะห์ด้วยข้อมูล ไม่ใช่ความรู้สึกหรือความหวังเพียงอย่างเดียว